นั่นเดินตามแล้ว เดินตาม แมว ทำไงสแกนไม่ได้ กดเงินก็กดไม่ได้ ร้านตัดผมแถวบ้านนอกเรา มัน สแกนไม่ได้เพื่อนต้องจ่ายเงินสดอย่างเดียว ก็เลยหากดเงินไม่ได้ <chuckles> ไปในเมืองก็ไม่กล้าไป อันนี้มาอำเภอเล็กๆเนาะไม่กล้าไปในเมืองเพื่อนอยู่ใกล้เกินไปก็เลย มาแถวนี้ก็เลยไม่มีตู้กดเงินไม่ได้ด้วยก็เลย น่าจะไม่ได้ตัดวันนี้น่าจะรอตัดวันจันทร์ ใช่ไหม ตัดวันจันทร์ก็ได้เดี๋ยวหากดเงิน ใหม่ก่อนเขายัง ไม่มีแบงค์ร้อยเลย <laughs> เงินในบัญชีไม่มีก็เลย ไม่มีแบงค์ร้อยก็เลย กดไม่ได้ <laughs> ก็เลยไม่ได้ตัดผม เอาแมวเนาะเนาะ นอนเลยทีนี้นอนเล่นเลย ขอบคุณ9ท่านเด้อตอนนี้เนาะ ยังอยู่ด้วยกันเนาะ เอ้า <chuckles> เอาเล่นแล้ว <chuckles> เขาเล่นกัน เล่นคนเดียว <chuckles> <chuckles>
โอ้ เออถึงมือถึงมือ อ๋อ
อืม <laughs>
ได้นะที่ได้เรียนไม่ได้เลย
เอาไป ไม่ยังไม่ไปไหนนะ
นอนเลย
นอนอยู่นี่แหละไม่ไปอ่ะ
นอนเลย
ไม่ยอมไปอ่ะ
นอนเลย
นั่งอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเพื่อน แถวนี้ก็จะมีร้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างหลังเนาะ นั่นแมวเดินมาหาอีกกำลังจะพูดอยู่
อ่า
<laughs> โอ้ จะไปทางไหน
ไม่ได้ยกขาอยู่ไม่เจอ
โอ้มันลงใต้ขามันนอนใต้ขา
พูดเล่นเลยอะไร
ไม่ชอบหานอนทดหาคนเนาะนี่ ต้องขึ้นก่อนเด้อ อ๋อ นู่นไปนอนฝั่งนู้นไปหาคนนั้น ไปหาคนนั้นเด้อ ไปหาคนนู้นนู่น ไม่ไปเหรอ ไม่ยอมไป อืม
ไม่ต้องกระจับมันแล้วก็มาจับแกอยู่นั่นจะที่เดิมไหม
<laughs>
แกทำได้ที่เดิมแล้วก็ว่าไม่ได้อยู่นะ
โอ้